สวัสดีค่ะ มีรถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้สภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro เครื่องยนต์ สองจุดสอง doublecab เกียร์ออโต้ hiracer ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ด้านในก็จะเป็นแนวสปอร์ตนะคะ ภายในสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ค่ะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะคันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะอยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ รถสภาพสวย เครื่องยนต์ดีเซลขับดีมาก ๆ เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ แอร์แบ็กคู่นะคะพวงมาลัย multifunction สองฝั่งค่ะ รถสภาพดี แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ body สวยนะคะ ด้านหลังขนของได้เยอะนะคะ ยกสูงค่ะ ทัศนวิสัยในการมองนี่ดีมาก ๆ เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ สภาพสวยน่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ไม่มีจมน้ำด้วยนะคะ รับประกันให้เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ สภาพดีค่ะ มึงเข้ามาใหม่นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง doublecab เกียร์ออโต้ hiracer ปี สองพันสิบสาม ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ